ที่ ดินแดนแห่งนี้ก็ถือว่า ความสุขที่วิถีชีวิตเขาอยู่ได้นะครับ วิถีชีวิตที่ ชาวอินเดียเขา อาศัยแม่น้ำคงคาหล่อเลี้ยง มีความยาว 2,500 กิโลไปถึงไหลจากปากโคมุขขีนะครับ ไปลงที่ ประเทศบังกลาเทศนะครับ ที่มี ความยาว 2,500 กิโลนะครับ ที่ปากประเทศบังกลาเทศก็เป็นปากที่เขาเรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์เรื่องของ แร่ธาตุต่างๆนะครับ อันนั้นอินเดียเนี่ย ถึงแม้ว่า ความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อพระเจ้าต่อพอพระอาทิตย์ขึ้นก็โอมสุริยเทพครับ พอลงแม่น้ำก็โอมกังกามาตายีกังกา มาตายีคือแม่ครับคือแม่ บูชาแม่ครับบูชาแม่ คนเราถ้า